โปเช่โปเช่หนีเร็วไดโนเสาร์มาไดโนเสาร์มาโปเช่หนีหนีหนี
bm and Porsche
เร็วไดโนเสาร์ตามมาแล้ว วิ่งหนีแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไดโนเสาร์มาแล้ว โอ้นี่วันนี้เรามาบรรทุกทรายกันอีกแล้วเหรอครับโปเช่ ว้าวแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เอารถแม็คโครตักดินมาอีกแล้วเหรอครับ
ฟ้าร้อน
โอ้ยมีฟ้าร้องมาด้วยนะโอ้โห
อู้
ฟ้าครึ้มๆมาเลยครับ
เทพเจ้าทอมา
ทำไมทำไมฟ้าร้องเหรอคะลูกเพราะอะไร
แต่ไม่ แต่ไม่มีฝนตก
อ่ายังไม่มีฝนตกนะฟ้าร้องอย่างเดียวโอ้โหแต่ฟ้าร้องเสียงน่ากลัวมาก
วันนี้มาขุดหาปูกันต่อ
ขุดหาอะไรนะครับ
หาปูกัน
หาปูพี่เบม
หาปูอีกแล้ว
พี่เบมจะขุดหลุมอีกแล้วครับ <laughs> หาขุดขุดครับขุดครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใคร
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ย
เจออะไรครับ
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ใช่ไดโนเสาร์ที่ตามหาตามล่าเราหรือเปล่า
ตะกี้ที่เราวิ่งหนีไดโนเสาร์หรือเปล่า ที่เขาวิ่งล่าเราอะ ใช่ไหม
เฮ้ยดูสิยังมีอีกไหมดูสิคุณดูสิมีอีกไหม
โอ้โห หรือว่านี่เป็นไข่ของเขาครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เขาคิดว่าเราจะมาไข่เขามั้ง ใช่ไหม โอ้ยปอเช่ต้องถือไว้ก่อนไหม
ถือดีๆนะถือดีๆนะ
ต้องขุดหา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้ยนี่ปอเช่เอาไข่ไดโนเสาร์มาบรรทุกไว้ในนี่ก่อนนะครับในรถบรรทุกนะ
ถือดีๆ โอ้ฟ้าร้องเร็วด้วย
ไหนเรามาขุดกันดูอีกสิว่ามีหรือเปล่า
เร็ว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 ฟ้าร้องเร็วด้วยเร็วเร็วมีอีกไหม
โอ้โหเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อะไร
เนี่ยตรงขาพี่เบียมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครไดโนเสาร์แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
ไหนขึ้นไหมดูดิ
อย่าอย่าทำมันแตกนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันแตกโอเคโอเค
อุ้ย เออขุดดีๆขุดดีๆ
เอาคุณดีๆ ขาเธอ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 
เอาขาออกก่อนครับ ขุดเร็วขุดเร็ว
เร็ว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 
โอ้ โอ้โห นี่เป็นสีน้ำตาลเลย
นี่พ่อมัน
จ้า
ไหน
อันไหน
โอ้โหนั่นเหรอที่ไดโนเสาร์วิ่งล่าเราอะ
แน่ๆเลยนี่แหละตัวนี้แน่ๆเลยใช่ไหมตัวนี้ที่วิ่งหน้าเธอใช่ไหม
โอ้โหนี่เป็นไข่ไดโนเสาร์เหมือนกันนะ
โอ้เร็วๆ
ได้มากี่ฟองแล้วครับ
กี่ฟองแล้วคะ
โน่นตรงโน้นอีกฟองหนึ่งเป็นสองฟองแล้ว
สองแล้วสองแล้ว
ไหนขุดอีกนิดนึงมีหรือเปล่า
มีอีกไหมมีอีกไหม
เร็วเดี๋ยวฝนใกล้จะมาแล้ว
เจอแต่หอยอะค่ะ
เจอแต่หอย
อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหปอเช่ ระวังไข่ไดโนเสาร์ตกนะครับ
มันแตกนะคะ
นี่เราไม่เจอกันแล้วใช่ไหมเจอกันแค่สองฟองเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีแค่สองเอง
ไม่แตก
โอเค
โอ้ เดี๋ยวเราเนี่ย มันยังไม่โดนแกะนะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปแกะไข่ไดโนเสาร์บนห้องกันดูดีกว่าเพราะว่า ตะกี้ฟ้าร้องเสียงดังมากเรากลัวจะเจอฝนนะ ไปเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปแกะบนห้องพักกันเราดีกว่า
เรา เราต้องหนีไดโนเสาร์ก่อนเผื่อมันอาจจะวิ่งมาตรงนี้ก็ได้
เออใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับมาอีกเราเอาไข่เขาไปแกะเล่นดีกว่า
เย้
ไปเลยโอ้ฟ้าร้องใหญ่แล้วมาเร็วไปลูก มาเราไข่ไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วครับมาแกะเลยโอ้โหปอเช่แกะมาแล้ว มีอะไรบ้างครับ
รถ
อะไรเนี่ยปอเช่แกะออกมาก่อนเอ้าทำไมไข่ใบนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหนี่ไข่เปล่านะ นี่ไข่เปล่าไม่มีอะไรเลย
ไดโนเสาร์อาจจะออกไปแล้ว
อ๋อออกไปแล้วใช่ไหมฟักออกไปแล้วแล้วนี้คืออะไร โอ้โหมีลูกๆไดโนเสาร์
เต็มเลย
มีรถด้วยมันเป็นของเล่นนี่นะ เนี่ยนี่อะไรโอ้โหภูเขาไฟระเบิด กับต้นไม้นะครับนี่ก้อนหินด้วย โอ้ยไหนแกะออกมาดูหน่อยครับปอเช่ โอ้โหไข่ใบนี้มีของเล่นนะครับอือนี่เราลงมาแกะที่พื้นข้างล่างเลยครับโต๊ะน่าจะวางไม่พอนะ
นี่มีเฮลิคอปเตอร์
นี่ฟ้ายังร้องฝนยังตกอยู่นะครับ มีอะไรบ้างครับ เทออกมาเลย โอ้โห นี่มีทิแรนโนดอนครับเนี่ย ว้าวว้าว นี่มีสีด้วยอุ้ยคอยาว นี่แบคคิโอซอรัสหรือเปล่า
ใช่แน่เลย
โอ้โหมีหลายตัวมากอุ้ยนี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยใช่ไหมพี่เบม
เฮลิคอปเตอร์สำรวจ
นี่นี่ตัวอะไร โอ้โห
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัสครับอืม นี่อุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ที่ตัวหัวแข็งนี่เอาหัวมงอ่ะป๋าจำชื่อไม่ได้แล้ว
อุ้ย อันนี้อันนี้เวซีโรแรปเตอร์
ป๊าป๊าดูคอยาวเด็กยืนได้ด้วย
อ๋อนี่คอยาวตอนที่นี่ฉากภาคหนึ่งไง อ่า Jurassic Park ภาคหนึ่งที่เขากินต้นไม้อ่ะครับ นี่อะไรนะครับพี่เบมเวโนซีแรปเตอร์เหรอ
เวโรซีแรปเตอร์มั้ง
อ๋อเวโลซีแรปเตอร์นะ
เออไม่ใช่ดิเวกิโล
ไม่รู้อะแรปเตอร์นั่นแหละ
บูบู
กี่ตัวแล้วเนี่ย มีกี่ตัวครับ
มีกี่ตัวสองสี่ห้าตัว หกตัว
โอ้นี่นี่นี่
ตรงนี้ด้วย
นี่ก็ตัวกินพืชป๊าจำชื่อไม่ได้แล้วตัวนี้ โอ้ยมีไดโนเสาร์ให้หกตัวเลยไม่มีทีเล็กหรอครับ
มา
ไม่มีอ่ะ
มาเอาเอาเอาออกนะแผนที่มา
นี่นี่แผนที่โอ้โห อะไรเนี่ย Dinosaur Adventure ทู
ฮะ
นี่ไดโน Dinosaur Park นี่แผนที่ให้เขาให้ทำอะไรครับอ๋อให้ให้วางเล่นเฉยๆใช่ไหม
ใช่ มันจะมีรถมาตามนี่แน่เลยใช่ป่ะ หนีไดโนเสาร์ป่ะ
ขอดูรถหน่อย นี่ เป็นรถตะลุย
เนี่ยเขามีรูป
อืม
เขาจุดเริ่มต้นคืออันไหนครับ
ให้เรา
สตาร์ทนี่แหละ จุดเริ่มต้นตรงนี้แหละ จริงป่ะ ไม่เห็นป่ะ
อ๋อขับมาตามทางเรื่อยๆปู๊ปู๊
อ่า
เจอภูเขาไฟอ๋อตรงนี้เขาจะมีภูเขาให้ตั้งใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วขับผ่านไปก็จะเป็นตึ๊ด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 
ขับไม่ได้ต้องต้องแบบขับไปทางอื่น
นี่ไงเขาให้เอาไดโนเสาร์มาตั้งตามตามตัวเขานะ
อืม
ใช่ไหมไหนสไปโนอยู่ไหนครับ
ไปโนอยู่นี่ไง
อ๋อนี่ใช่ไหมสไปโน อ๋อแต่เขาไม่มีทีเล็กให้เนาะ
อืม
เขาน่าจะมีทีเล็กให้อ่านี่คอยาวก็อยู่ตรงนี้
นี่
อืมไม่มีอะ
โอ้ อ๋อนี่เขามีรั้วให้ด้วยนะรั้วที่ว่ามาอ่านี่ปอเช่ไดโนเสาร์วางเข้าไป นี่แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วยต้นไม้โอ้โหนี่
ยี่เลย
ต้นไม้อยู่ข้าง
ต้นไม้ล้ม อืม
เฮลิคอปเตอร์กำลังไปบินสำรวจครับ
โอ้โหนี่เฮลิคอปเตอร์กำลังบินสำรวจ Jurassic Park
อืม
โอ้นี่ไดโนเสาร์ อาศัยอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด
อ่ามาขับรถมาเลยขับรถตามไปเลย
โอ้มีรถ four wheel นะครับ
ชมไดโนเสาร์เลยอู้อู้
โอ้
โอ้โหชนไดโนเสาร์ได้ไงครับ
โอ้ย ไดโนเสาร์หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ไดโนเสาร์ต้องตัวใหญ่กว่ารถนะครับ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์แรปเตอร์ปีนขึ้นรถ
โอ้โหทีเล็กตามมาเร็ว
โอ้โหโอ้โห
ทีเล็กตามมาเร็วหนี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 
ต้องอือ
แล้วทำไม ทิแรนโนดอนไปนอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนั้นนะครับ
สงสัยหลับ
อันนี้เขาแห้งตายแล้วป่ะครับ กลายเป็นทิแรนโนดอนแดดเดียว
มาอันนี้หนีหนีหนีแล้ว
มาสำรวจกันต่อเฮลิคอปเตอร์สำรวจต่อเลยครับ
จุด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 
ตึ๊ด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 นี่คือเสียงเฮลิคอปเตอร์ของเรา
อ่า
โอ
ไม่ช้นไม่ชน
มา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 โอ้นี่ขับถอยหลังได้ด้วยนะ
ปุ๊บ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 
อ
อืม
ฉันชอบขับถอยหืลังได้นี่
ม
โอ้ชนหมดแล้วลิ
ว้าวนี่ก็คือของเล่นที่เราขุดมาจากไข่ไดโนเสาร์ที่เราไปเจอกันที่ริมชายหาดนะครับ
ใช่
โอ้โห เสียดายนะอีกฟองหนึ่งเขาฟักออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เลยไม่มีอะไรให้เราเลยนะครับ อ่านี่เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่
อ่ายังไงก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง bm and Porsche ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย